ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ เจ็ด ขอนแก่น ได้ดำเนินการขับเคลื่อนสู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ด้วยความร่วมมือและการมีส่วนร่วมจากบุคลากรของทุกภาคส่วน โดยเรามีการประกาศเจตนารมณ์และขับเคลื่อนศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ เจ็ด ขอนแก่น ให้เป็นองค์กรคุณธรรม ตามหลักคุณธรรมนำการพัฒนา ซึ่งมีคุณธรรมอัตลักษณ์ขององค์กร คือ ซื่อสัตย์ มีวินัย รับผิดชอบ ภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย ห้า ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ตามแนวคิดที่ส่งเสริมให้บุคลากรของเรามีทัศนคติ วิธีคิด และการประพฤติปฏิบัติที่สะท้อนการมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีเหมาะสมกับสังคมไทย อันจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้องค์กรมีคุณค่า และสามารถสนับสนุนให้ดำเนินกิจการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล
การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ได้มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง ผ่านคณะทำงานต่างๆ ซึ่งมีแผนการดำเนินงานประจำปี โดยมีกิจกรรมครอบคลุมในสามมิติ ได้แก่หลักธรรมศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรม โดยเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากร มีกิจกรรมระดมความคิดเห็นเพื่อกำหนดปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำ
ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ เจ็ด ขอนแก่น ขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ โดยคณะทำงานจัดทำและขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จัดทำแผนด้านการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการป้องกันการปราบปรามการทุจริตและประพฤติผิดมิชอบ มุ่งเน้นการทำงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล เพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่บุคลากร และสร้างการรับรู้ให้กับผู้รับบริการ และภาคประชาชน ผ่านกิจกรรมการอบรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหลากหลายช่องทางการสื่อสาร และมีการส่งเสริมกิจกรรมครอบคลุมในสามมิติ กิจกรรมหลักธรรมศาสนา เช่น จัดกิจกรรมสวดมนต์ นั่งสมาธิ ทุกวันจันทร์ก่อนเวลาปฏิบัติงาน เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ถวายจตุปัจจัยทำนุบำรุงศาสนา และเผยแพร่ปาฐกถาธรรมแบบเข้าใจง่าย เพื่อส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในหน่วยงาน
กิจกรรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการโดยคณะทำงานลดและคัดแยกขยะ ที่ส่งเสริมการคัดแยกและการจัดการขยะให้ถูกวิธี เพื่อชีวิตที่ยั่งยืน ผ่านกิจกรรมดีๆ เช่น ปุ๋ยหมักพิทักษ์โลก ที่ทำปุ๋ยอินทรีย์จากเศษอาหาร ขวดลดพุง การแยกขวดน้ำพลาสติกขาย นำรายได้มาสนับสนุนอุปกรณ์กีฬา กิจกรรมใช้แล้วใช้ซ้ำทำใหม่เพิ่มมูลค่า การนำถุงสะอาดมาแบ่งปันกันใช้ การส่งต่อแก้วน้ำพลาสติกเพื่อนำมาเพาะพันธุ์กล้าผักสวนครัว การนำกระดาษขาวใช้แล้วหน้าเดียวมาใช้ต่อ รวมถึงการส่งต่อหนังสือและเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้งานผ่านกิจกรรม ส่งต่อความรู้รอบมอบหนังสือมือสอง เพื่อพี่น้องชาวขอนแก่น และการบริจาคเสื้อผ้าไม่ใช้แล้วในการลงพื้นที่ร่วมกับจังหวัดในโครงการ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน โดยคณะทำงานส่งเสริมสุขภาพ ที่จัดกิจกรรม Morning Exercise ในทุกเช้าวันอังคาร และวันพฤหัสบดี รวมถึงกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสร้างความสามัคคีในองค์กร กิจกรรมวิถีวัฒนธรรม สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยในวันขึ้นปีใหม่ และวันสงกรานต์ โดยการสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้อาวุโสเพื่อความเป็นสิริมงคล หน่วยงานได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจของจังหวัดและหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลได้แก่ การเก็บขยะ ตัดหญ้าและปลูกต้นไม้ การบริจาคโลหิต การบริจาคขนมนม ของใช้ให้กับสถานสงเคราะห์เด็ก การสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนและกีฬาให้กับหน่วยงานที่จัดกิจกรรมวันเด็ก และการแบ่งปันอาหารข้าวของเครื่องใช้ในกิจกรรมเติมรักปันสุข บุคลากรทุกคนร่วมค้นหาปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำจากคุณธรรมเป้าหมาย พบว่าปัญหาที่อยากแก้ได้แก่ การลดขั้นตอนกระบวนการในการทำงาน การเพิกเฉย ละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับส่วนรวม การรักษาวินัยในการทำงาน ความตรงต่อเวลา ทั้งการมาปฏิบัติหน้าที่และการนัดหมาย มีวินัยต่อตนเองในการดูแลรักษาสุขภาพ ความดีที่อยากทำ การสร้างนิสัยในการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีจิตสาธารณะ เห็นอกเห็นใจ มีความเมตตาต่อกัน ไม่เอาเปรียบผู้อื่น กล้าตัดสินใจและยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการเป็นสำคัญ มีจิตอาสาทำความดีช่วยเหลือสังคม
บุคลากรศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ เจ็ด ขอนแก่น ร่วมกันคัดเลือกบุคลากรดีเด่น และคนดีต้นแบบ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ และสร้างขวัญกำลังใจให้บุคลากร ผลจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรมตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ เจ็ด ขอนแก่น ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบ Triple A สาม ปีซ้อน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความภาคภูมิใจ และเป็นรางวัลของการมีส่วนร่วมของทุกคน เราชาวศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ เจ็ด ขอนแก่น ซื่อสัตย์ มีวินัย รับผิดชอบ